สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตร Channel สำหรับคลิปนี้ก็เป็นสกู๊ปเด็ดการ์ตูนดัง วันนี้ก็จะรวบรวมการ์ตูนที่เขียนมาอย่างยาวนาน ซึ่งมันยังไม่จบสักทีนะครับ ก็ทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นก็บอกว่าก็อยากให้การ์ตูนเหล่านี้เนี่ยจบที่รุ่นเราสักทีนะครับ ซึ่งการ์ตูนเหล่านั้นได้แก่ เรื่องที่ 1 คือหน้ากากแก้ว ผลงานของอาจารย์ซูซูเอะมิอุจิ เป็นการ์ตูนที่ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1976 และเหมือนจะเป็นต้นแบบของการ์ตูนตาหวานผู้หญิงหลายๆเรื่องนะครับ แม้ว่าฉบับอนิเมะจะจบลงตั้งแต่ปี 2016 และตีพิมพ์มายาวนานกว่า 45 ปี ปัจจุบันก็มีรวมเล่มทั้งหมด 49 เล่ม และก็ค้างคามาอย่างนี้กว่า 4-5 ปีแล้ว โดยผู้เขียนเองก็บอกว่าจะวาดเล่มที่ 50 ที่ทุกคนรอมานาน แต่ก็อาจจะไม่เสร็จในปีนี้ครับ หลังจากที่คนเขียนผลัดมานานบรรดาแฟนๆตัวยงก็ได้แต่หวังว่าจะได้เห็นตอนจบของเรื่องนี้สักทีครับ เรื่องที่ 2 คือคำสาปฟาโรห์เขียนมาตั้งแต่ปี 1976 ผลงานของอาจารย์เจอิโกะโฮโซคาวะอยู่ในยุคเดียวกับหน้ากากแก้ว คือผู้อ่านส่วนมากคงจะงอกขึ้นกันหมดแล้วนะครับ แต่เรื่องนี้ก็มีวี่แววว่าน่าจะมีโอกาสจบเยอะกว่าหน้ากากแก้ว และก็ยังคงตีพิมพ์ในนิตยสารปรินเซสอย่างสม่ำเสมอ ปัจจุบันก็ตีพิมพ์มาทั้งหมด 66 เล่ม ก็ต้องภาวนาไม่ให้คนเขียนแก่ตายไปก่อนคนอ่านละครับงานนี้เรื่องที่ 3 คือกัปตันซึบาสะผลงานของอาจารย์โยอิจิทาคาฮาชิตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี 1981 ครับ คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันควรจะจบไปนานแล้ว แต่เรื่องที่มันก็ยังไม่จบสักทีนะครับ พอเหมือนจะจบก็จะมีภาคใหม่ๆโผล่มาเรื่อยๆ ปัจจุบันเนี่ยซึบาสะก็อยู่ที่ภาค 5 Rising Sun ที่ยังคงตีพิมพ์ออกมาอย่างต่อเนื่อง และก็ไม่รู้ว่าภาคนี้จะเป็นภาคสุดท้ายหรือเปล่า การ์ตูนเรื่องนี้ก็ขึ้นชื่อความเวอร์วังในการเตะฟุตบอล กับส่วนสูงของนักบอลที่สเกลมั่วไปหมดนะฮะ แฟนตัวยงก็ได้แต่หวังว่าเรื่องนี้จะจบจริงๆเมื่อไหร่กันแน่นะครับผม เรื่องที่ 4 โจโจ้ล่าข้ามศตวรรษผลงานของอาจารย์ฮิโรฮิโกะอารากิ ตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี 1987 ตั้งแต่เนื้อเรื่องยังเกี่ยวกับหน้ากากคำสาปจนมาโด่งดังในภาค 3 ที่มีเรื่องของผู้ใช้สแตนกับลูกธนูครับ และก็มีการ reboot จักรวาลมาตั้งแต่จบภาค 6 พอมาถึงภาค Steel Ball Run ในภาค 7 กระแสก็ไม่ค่อยแรงเท่ากับภาคที่ผ่านๆมา แต่ก็ดำเนินมาถึงภาคที่ 8 โจโจ้ไลออนทั้ง 23 เล่ม และดูเหมือนว่าไฟเขียนของอาจารย์อารากิก็ยังมีเรื่อยๆ ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจักรวาลของโจโจ้จะจบลงตรงไหนกันแน่นะครับ เรื่องที่ 5 Berserk ผลงานของอาจารย์เคนทาโร่มิอุระตั้งแต่ปี 1989 ก็มีกิตติศัพท์ของเรื่องนี้ว่าเมื่อไหร่จะเขียนจบสักทีนะฮะ คือมังงะของเรื่องนี้เนี่ยพิมพ์ช้ามาก คือกว่า 31 ปีเนี่ยก็ยังอยู่ที่เล่ม 40 ก็มีข่าวลือว่าอาจารย์ติดเกม Idol Master บ้าง บางทีก็บอกว่าเป็นเพราะปัญหาสุขภาพ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม แฟนบอยก็หวังว่าจะได้เห็นฉากจบของ Berserk และตายตาหลับสักทีนะครับผม เรื่องที่ 6 ก้าวแรกสู่สังเวียน ผลงานของอาจารย์โจจิโมริคาวะตีพิมพ์ตั้งแต่ปี 1989 ตอนที่สำนักพิมพ์วิบูลย์กิจตั้งชื่อไทยเรื่องนี้ว่าก้าวแรก คงไม่คิดว่าเรื่องมันจะยาวเกินก้าวแรกขนาดนี้นะครับ มังงะก็มีจำนวนถึง 128 เล่ม แต่ผมคิดว่าน่าจะใกล้ถึงบทสรุปของเรื่องเข้าไปทุกทีครับจากปัญหาสุขภาพของอิปโป้ที่มักจะมีในผู้ต่อยมวยทุกคนก็คืออาการสมองเสื่อมจากการโดนแรงกระแทกจากการชกครับ แล้วก็รอดูว่าเรื่องอิปโป้มันจะจบที่รุ่นเราหรือไม่ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ เรื่องที่ 7 บากิผลงานของอาจารย์เคซุกิ อิตางากิตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี 1991 ด้วยลายเส้นกล้ามเนื้อที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ถูกวาดออกไปล้อเป็นมีมกับเรื่องอื่นบ่อยมาก จากการสู้กับคนธรรมดาไปจนถึงการปลุกผีแบบมูซาชิขึ้นมาสู้ และการต่อสู้ก็หลุดโลกไปเรื่อยๆครับก็มารอดูว่าบากิจะจบที่รุ่นเราหรือไม่นะครับ เรื่องที่ 8 โคนันเจ้าหนูยอดนักเสือกไม่ใช่นักสืบตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี 1994 แล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะจบลงสักทีครับ และไม่ใช่ปัญหาว่าโคนันเนี่ยตีพิมพ์ล่าช้าครับ แต่เพราะอาจารย์โกโชอาโอยาม่าก็ยังคงไฟแรงอย่างต่อเนื่อง ปัญหาของเรื่องโคนันก็เนื้อเรื่องที่วนเวียนกับคดีเล็กๆนะแล้วก็สลับกับชายชุดดำแบบไม่ค่อยขยับ แต่ข่าวดีครับ ในไฟล์ล่าสุดของโคนันก็เหมือนว่าชายชุดดำจะเริ่มเคลื่อนไหวครั้งใหญ่แล้ว แล้วแม่ของชินจิก็ยังทักว่าชินจังเป็นคนโปรดของชารอนวินยาร์ดด้วย คาดว่าคงจะได้เห็นลางตอนจบเมื่อพวกชุดดำได้เคลื่อนไหวครั้งใหญ่แล้ว ก็คงได้เห็นความหวังของตอนจบโคนันเข้ามาทุกทีครับและมีฝั่งของจอมโจรคิดที่ค้างอยู่ที่เล่ม 5 คือนานๆออกทีจนคนอ่านลืมไปแล้วครับ และการที่โคนันต้องยืดก็เพราะเหตุผลทางธุรกิจด้วย ก็ยังมี movie กับ spin-off แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆในญี่ปุ่นด้วย เพราะฉะนั้นคนดูก็ได้แต่หวังว่าห้ามป่วยห้ามตาย และได้ดูบทสรุปของเรื่องนี้สักทีนะครับ เรื่องที่ 9 Hunter x Hunter ผลงานของอาจารย์โยชิฮิโร่โทงาชิตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี 1998 ตั้งแต่พล็อตเรื่องเนี่ยสอบฮันเตอร์เพื่อไปตามหาพ่อก็คือจิน แล้วพอสอบผ่านไปก็มีเรื่องของการฝึกเนน สู้กับพวกแมงมุม และก็มาถึงเกม Greed Island จนสู้กับพวกมดคิเมราแอนคือก่อนเจอพ่อตามวัตถุประสงค์ของเรื่องแล้ว แต่ผู้เขียนก็ยังอุตส่าห์ขยายโลกไปอีกครับ ก็คือไม่มีวี่แววว่ามันจะจบสักทีครับ แล้วอาจารย์โทงาชิก็ยังมีปัญหาสุขภาพ มีการหยุดเขียนยาวในนิตยสารจัมจนทำลายสถิติเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เหมือนกับว่าหนังสือเนี่ยออกปีเล่ม2ปีเล่มอะไรทำนองนี้ ร้านหนังสือในญี่ปุ่นบางแห่งก็ถึงกับติดป้ายขายในชุดแพ็คว่าเรื่องนี้จบไปแล้วเป็นการโทรอาจารย์ว่ากลับไปเขียนต่อสักทีชนะขอร้อง ยังไงก็ได้แต่หวังว่าคนเขียนไม่ตายไปซะก่อน และพวกเราจะได้เห็นตอนจบจริงๆของ Hunter x Hunter สักทีนะครับผม เรื่องที่ 10 One Piece ผลงานของเออิจิโร่โอดะตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี 1997 และก็ถือว่าเป็นหัวหอกสำคัญของการ์ตูนญี่ปุ่นเลยครับโดยยอดขายมังงะสูงที่สุดในโลก และก็ยังมี Open World มีนิยายแล้วก็ spin-off อีกมากมาย อาจารย์โอดะก็บอกว่าดำเนินเรื่องมาถึงประมาณ 90% แล้ว ถ้าหากจบการต่อสู้ของภาควาโนะกับไคโด เนื้อเรื่องที่เหลือก็คือองก์สุดท้ายของเรื่องนี้ เหลือเวลาอีกประมาณ 4 ปีกว่าๆ ถ้านับจากปี 2019 ในงาน Jump Festa อาจารย์โอดะก็บอกว่าอีก 5 ปีจะจบครับ แล้วก็จะมีจุดเปลี่ยนสำคัญมากมายในเรื่อง ซึ่งอาจารย์โอดะเองก็มีการงดเขียนเพื่อรักษาสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ก็ได้แต่หวังว่าเรื่องนี้จะจบภายใน 4 ปี ตามที่อาจารย์โอดะได้ตั้งใจไว้ และผู้เขียนจะได้หยุดพักสักทีครับ แฟนๆ ก็อยากจะรู้ว่าสมบัติของโรเจอร์หรือว่าวันพีซที่เกาะสุดท้ายหรือที่เรียกว่าลาฟเทลสมบัติชิ้นนั้นจะเป็นอะไรกันแน่ เพราะถึงกับบอกว่าสั่นคลอนการปกครองของรัฐบาลโลกได้เลยทีเดียวครับสำหรับ 10 การ์ตูนที่อยากให้มันจบรุ่นเราก็มีคร่าวๆประมาณนี้ครับ และถ้าเพื่อนๆนึกออกเรื่องไหนเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมกันได้นะครับ และสามารถกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดรีพอร์ตก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครใน Facebook ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ